มีคนมาตั้งคำถามเศรษฐา ว่าที่ทำอยู่ทุกวันเนี้ย บริหารเศรษฐกิจหรือบริหารธุรกิจของตัวเอง บริหารเศรษฐกิจประเทศหรือบริหารธุรกิจของครอบครัวตัวเอง เขาด่ากันทั้งประเทศเรื่องให้เช่าที่ดิน99ปีเขาด่ากันทั้งประเทศเรื่องข้าวของแพงประกาศจะเป็นนายกตอนหาเสียง เดินทางลงพื้นที่60วัน วันหนึ่งกลุ่มสมาคม สักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้ถามเศรษฐาในระหว่างหาเสียง บอกถ้าเศรษฐาเป็นนายกพรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลได้ กระทรวงที่มีการกล่าวขานกันกระทรวงชั้นเอทั้งหลายเนี่ย คุณเศรษฐาจะยกให้พรรคร่วมไหม พี่น้องจำได้ไหม เศรษฐาบอกว่า ผมเดินทางมา60วัน หาเสียงมา60วัน ป่วยมา11ครั้ง ถ้าผมได้เป็นนายก กระทรวงเกรดเอผมไม่ยกให้แม่งมาหรอก ตอนนี้อนุทินชาญวีรกุลเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย ซึ่งเป็นกระทรวงเกรดเอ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  แล้วอนุทินตอนนี้ก็ถูกข่าวประโคมใหญ่ว่ากำลังจะมาพลิกทั่วพลิกดิวมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนเศรษฐาทวีสิน เอาเพราะว่าสวอยู่ในมือของอนุทินเป็นส่วนใหญ่ไอ้นี่เขาลือกัน เขากล่าวกันไว้แบบนั้น เพียงแต่ว่า สิ่งที่เศรษฐาประกาศตอนหาเสียง กับสิ่งที่เศรษฐาบริหารตอนเป็นนายกรัฐมนตรี มันสวนทางกัน ประกาศว่าถ้าเป็นนายกรัฐมนตรี พี่น้อง ข้าวของจะไม่แพง พี่น้องสบายใจได้ค่าไฟผมจะลดทันที ค่าน้ำมันผมจะลดทันที ทุกบ้านทุกครอบครัวเติมเงินให้ครอบครัวละ 20,000 บาท บริหารมา11เดือนสิ่งที่ทำตรงกันข้ามกับสิ่งที่พูดชัดเจน คนที่ได้ผลประโยชน์จากการบริหาร ก็แค่ทักษิณชินวัตรไม่ใช่พี่น้องประชาชนคุณเศรษฐาทวีสิน นี่ต้องว่าเสียงดังๆเพราะเขาไม่อยู่ในทำเนียบ เขาไปประชุมต่างจังหวัดครม.สัญจรที่โคราช ไม่เคยอยู่ทำเนียบทำตัวเป็นสัมภเวสีเหมือนทักษิณชินวัตรไปทุกวันแล้ว วันก่อนอยู่ร้อยเอ็ด มาที่ อุบลมาศรีสะเกษ แล้วก็วันนี้พรุ่งนี้ต้องไปประชุมครม.สัญจรที่โคราช วันนี้ อนุทินชาญวีรกูลก็ลงพื้นที่ที่โคราช มีพี่น้องประชาชนมาต้อนรับเกือบ 3,000 คนแต่เศรษฐาลงมีพี่น้องมารับอยู่หย่อมหนึ่ง นี่เราก็เสี่ยมเนาะ เสี่ยมให้เขาทะเลาะกันนะเสี่ยมให้เศรษฐาอนุทินเขาผิดใจกันนะ <laughs> ขาเสี่ยมอ่ะ ก็จริงๆ ก็อนุทินลงที่จักราช โคราช อำเภอจักราชเนี่ย มีพี่น้องประชาชนมาเต็มโรงเรียนเลยเกือบ 3,000 คน มาต้อนรับแต่เศรษฐาทวีสินลงไปมีพี่น้องเสื้อแดงกลุ่มหนึ่งเล็กๆมาต้อนรับ เอ้าทำไมบารมีนายกมันแตกต่างกันขนาดนี้ ดังนั้นเนี่ย ที่จะถึงก่อนสิงหาเนี่ยสองคดีใหญ่ที่เราเฝ้าติดตาม ส่งสัญญาณกันมาหลายรอบสื่อสารกันมาหลายครั้ง ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ ดูถ่ายทอดสดของพวกเราเนี่ย เขาก็ติดตามสถานการณ์การต่อสู้เขาบอกว่าไอ้พวกนี้มันอึดจริงๆอ่ะ คือผมไม่เจอมาหลายท่านอ่ะ เขาก็บอกพวกคนนี่แบบ มันสายพันธุ์ไหนเนี่ยพวกเนี้ย มันไม่ใช่เยาวชนแล้วนะกลุ่มนี้เนี่ย ไม่ได้ทำตามกระแส ไอ้ที่มาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ทำตามกระแสแต่มันทำตามอุดมการณ์มันแตกต่างจากกระแส กระแสมาเห็นเพื่อนมาก็มาเนี่ยมันแป๊บๆเดี๋ยวก็กลับใช่ไม่ใช่ แต่อยู่กันมั่นคงเนี่ยมีน้อยสู้น้อยแต่มันจริงใจกว่ามันสู้ตามอุดมการณ์มากกว่าน่ะ มันของแท้ มันมีเพลงหนึ่งเนี่ยของแท้ในเพลงอะไรไม่รู้ <laughs> ของใครก็ไม่รู้